นอนหนูอยากจะออกมาพูด พูดเถอะ มันไปกว่านี้เนี่ย มันจะหนักกว่านี้ มันจะไปไกลกว่านี้มาก ผมไม่รู้นอนหนูรู้หรือเปล่า ตอเต่าที่คุณพูดถึงคนเนี้ยเขาคุยกับนี่แล้ว เขาคุยกับนี่แล้ว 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 ฉันไม่เคยไปเอาเงินพวกคุณเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ฉันเอาเงินของฉันเอง ให้คนนอนหนูนี่ไปด้วย คุณนอนหนูต้องออกมานะ แล้วเช็คเนี้ยเขาไปเช็คมาแล้วนะ มันไม่ใช่เช็คของตอเต่าเลย แล้วเขาเชื่อคุณนอนหนู เขียนเองเซ็นเอง ว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องออกมาชี้แจง แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่